จน
กรรมการสั่งไปงัวครับคู่นี้คู่เอกพิเศษนะครับคู่เอกพิเศษ602,000นะครับ602,000ครับคู่นี้ แดงดำชัดเจนครับ ก่อนปล่อยนี่ราคาอยู่ดำนะครับราคาดำต่อ54ดำต่อ54ตัวแดงนี่แดงหงทองนะครับทายาทมดแดง จากค่ายโคสอสมบูรณ์น่านนะครับ กับฝ่ายดำนี่ลังสาดเล็กยอดวิชาจอมพลังหรือเม็ดเงินนะครับ ค่ายโคจอมราชัน จังหวัดแพร่นะครับ ชิง602,000ครับ602,000 คู่นี้
ตัวนี้ลองนะไอ้บิ๊กไม่เอา
แดงดำชัดเจนครับแดงดำชัดเจน
2 ไอ้จะ54ลอง54 ลอง 54 ลอง
ไปน่านหรือว่าจะอยู่แพร่ครับเงินรางวัลก้อนนี้602,000ครับ602,000โอ้ยังคันอยู่เลยตัวลังสาดนี่
ไม่มี54
กรรมการเป่า สองไม้นะครับสองไม้
ไม่มี ไป54ลอง
ตอนแรกราคาอยู่ดำนะครับราคาอยู่ดำ
เสมอแดงเดียว แต่ว่าแดงรองหรืออะไรอ๋อใช่แดงรอง เสมอแดงแล้วมั้ง ดีตรงไม่หลงมุม ไม่รู้แล้ววุ่นวายแล้ว
ดำคันอยู่นะครับ
ไอ้เหมอแดง เหมอแดง
อ๋ออยู่สองไม้นะครับสองไม้
ไม่มี แดงเป็นต่อแล้ว
ราคาขึ้นมาเป็นเบียดนะครับมือดำมือแดงมือดำมือแดง แข่งกันเหนียวครับแข่งกันเหนียว ตัวดำเข้าไปเกียรติครับ
เหมือมันไม่ติดหรอก เหมือแดง มันไม่ติด
เอ้ยดำขึ้นมา เอ้ยแดงขึ้นไป ตัวดำเนี่ยเขาจะแคบกว่านะครับ
ไปเหมือแดง
แดงนี่แบะแบะแบะจะยาวกว่า
ดูเอาดูนะไปเหมือแดง
เอาละจนแล้วครับจนแล้ว
อะไรนะ
ไอ้ดำนี่ไป
ไม่มีละ
ไอ้ดำนี่ไป
70,000นึง หมดแดง
ไอ้แดงไอ้ดำหมดไป
เอาไหมหมดแดง100,000 100,000 110,000 110,000 บาทไหนกดทุก เท่าไหร่นะ
ดำ เจอไป
20,000เป็น120,000โอ้ แยกกันเอง กับบิ๊ก แบงแบงแบง
ดำเกียร์ไป
แบงแบงแบง
พี่เลี้ยงเข้าขอบหน่อยครับพี่เลี้ยงจะตามตัว
602,000นะครับคู่นี้ 602,000
เข้าขอบเข้าขอบสนาม
โอเคควรละ
น่านครับแป้นะครับตัวแดงนี่น่าน ตัวลังสาดนี่เมืองแป้นะครับ ไข่โคจอมราชัน ครับไข่โคสอสมบูรณ์ น่านปะทะแป้นะครับ ไอ้ดำนี่ไป เอาละจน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 ละไอ้ดำหมดไป ไอ้ดำเกียร์ไป ใจไปยอดดีนะครับใจไปยอดดีดำหมดไป ดำคมไป เอาแล้วเด้อเอาแล้วเด้อมันแล้วครับมันแล้วครับ
เย็นเจี๊ยบดิ
อากาศดีนะครับวันนี้ แดดแต่ว่าบ่แห้งนะครับแดดแต่ว่ามีลมด้วยนะครับ แดงเป็นแดงลังสาดเป็นดำนะครับ ไอ้ดำแกไป ไอ้ดำแกไป ใจไปยอดนี้นะครับตัวดำนี่ มือแดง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  คู่ที่3นะครับเป็นคู่เอกคู่เจสุดนะครับคู่นี้ วันนี้จนกันที่สนามกีฬาชนโค เวียงโกไซล้านนานะครับ หรือว่าบ้านกาซ้องอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับ อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ จนกัน5 นาทีนะครับ5 นาที ดำเยี่ยมมา ดำนี่
พี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงทีมงานมาตะเพ่เลยมาต้องต่อยหัวครับเดี๋ยวมีปัญหา มาตะเพ่เลยมาตะเพ่เลย
ราคาอยู่แดงนะครับมือแดงมือแดงมือแดง แดงกลับมาต่อนะครับ ตอนแรกนี่ก่อนปล่อยนี่ดำราคาอยู่ดำนะครับ
ลุงที่ถ่ายวิดีโอปิดแฟลชนะครับลุง ปิดแฟลชกล้อง
ดำต่อไปดำต่อไป แดงก็เลี้ยวมา ไอ้ดำเกียร์ไป ดำเกียร์ไป ดำนี่ท็อปดีนะครับ ดำดีกว่าได้ไหม ไอ้ดำตบไป มองหูเพนนะครับ โบเอานะ
สองแล้วขอทุก
ไอ้ดำเกียร์ไป แดงคนไป กลับมาหัวตรงกลับมาหัวตรง ดำเกียร์ไป แดงจุกมา แดงจุกมาดำกับความหัวตัวนี้อยู่นะครับ ดำกดไว้ ดำกดดำคมไว้ ราคาอยู่แดงนะครับราคาอยู่แดง ยังไม่มีบาดแผลนะครับ โห ตัวแดงนี่น่าไม่รู้บอยไหลแล้วครับ โดนตบเลย2-3 กรัมนะพี่นะ เอ้ยไอ้ดำนี่ป่ะ ครับมาหัวตรงหัวตรง ราคาอยู่แดงบาดแผลก็อยู่แดงนะครับ ตัวดำนี่ครับมีแต่รอยขีดข่วน ก้านคอนะครับ ไอ้ดำเกียร์ไป แดงต้อนไป ราคาอยู่แดงครับลึกแล้วครับราคาลึกแล้ว แดงกดไว้ เออเปียไป ไอ้ดำต่อไป ตัวแดงนี่จากน่านนะครับ ตัวลังสาดตัวดำนี่จากเมืองแพร่เมืองแพร่ ไปเขา ทื่อๆนะตัวดำ ขัดเขาขัดเขา ไอ้ดำต่อไป แดงเกียไป ไอ้ดำเกียไป แดงคนไป แดงจุกไว้แดงจุกไว้ แดงจุกไว้แดงจุกไว้แดงจุกไว้ แดงหาข้างครับแดงจะได้ท้อก็เอา แดงจะท้อ ท้อได้ก็ แดงจุกไว้ ไอ้ดำเดียวมาหัวตรงครับกลับมาหัวตรง10 นาทีผ่านครับ10 นาที เปียไป ไปทางไหนอ่ะ คู่เอกพิเศษสุดนะครับวันนี้ชิงกัน600,000 ทองครับ600,000 ทอง สำหรับสมาชิกท่านไหนนะครับที่สนใจทางด้านของอุปกรณ์วัวชนนะครับอุปกรณ์วัวชน สามารถทักหาที่เพจอุปกรณ์วัวชนทุกชนิดได้เลยนะครับ ไอ้ดำไอ้ดำเราไป ยังมาได้จ้ะ ราคาอยู่แดงบาดแผลอยู่แดงนะครับ โดนเปี้ยหูเปี้ยหูนะครับ
เดี๋ยวก่อนลองเดี๋ยวลองมากน่าเกลียดเดี๋ยว สองรองไอ้บิ๊กร้องสองรอง
ไอ้ แดงเกียร์ไปแดงเกียร์ไป
ไม่ได้เล่น
ดันมา
สองรอง7 4รองเสียงไอ้แม็ก นี่ มึงเท่าไหร่แล้ว5 4รอง
สนามแพร่มีจน2วันนะครับวันนี้กับวันพุธ24 24 25แล้วก็26 27นี่มีสนามสุโขทัยต่อนะครับ ไปเขาแตกกันตัวดำเนี่ย ใจ ปลายยอดจัดนะครับตัวดำ เอ้ยเดี๋ยวเงี้ยกันไป ดำเข้าไปดำมาไป ดำตัวไป ดำตัวไป ดำถือเขาดำไป บรรยากาศดีขนาดครับวันนี้ เย็นๆมืดครึ้ม หัวกระจนกันม่วนนะครับ อากาศเย็นๆ ไอ้ดำเปียไป แดงถือขบวนไว้เอ้า ถือขบวนคมมา แดงนี่งวนานนะครับ ไปเขาแตกตั้งกู แดงกับแตกนะครับไปเขา ตามนั้นไป ดำนี้มาดำมา แดงจุกไว้แดงจุกไว้แดงอยู่ข้างนะแดงอยู่ข้างนะ แดงจะทอได้ก็ไอ้ดำงัดมายังเหนียวกันอยู่นะครับยังเหนียวกันอยู่นะครับ15 นาทีผ่านละ15 นาทีผ่าน ยังมีอาการนะครับยังมีขี้มีเหนียว หอบเหนื่อยทั้งกูนะครับหอบเหนื่อยทั้งกู
เฮ้ย3 ลง 3 ลง ต้อง5-2 ลง 2-1 5-2 5-2ไม่มี 5-2มีเอาไหม 5-2มี100,000 สองอย่างสองอย่างเอาไหม
ดำจะไป ต่อยเขาแตกทั้งคู่นะครับตัวแดงกับแตก ข้างขวานะครับ ตัวดำข้างซ้าย
2-1ยังไม่เอา ใช้บ้าน สองอย่างยังไม่เอาเลย อ๋อตัวก็ไม่เอาแล้วเหลือราคาลงราคาลงเหลือ 2-1
กำหัวกำเพากันอยู่กลางสนามครับ
แดง เดี๋ยวไอ้สองห้าใช้บ้านเอาไป 100,000 50,000
โอ้ยไปเขาแตกครับไปเขาแตกตัวแดง ไอ้ดำเขียวไป
เด่น 50,000ไอ้กูจุดดิใช่ใช้บ้าน100,000ไหม100,000เก่าใหม่ นี่รวมไม่ได้เลย100,000
แดงเขาแพงครับแดงเขาแพง
คนเดียวนี่เบิ้ลไม่มี ฮะ เบิ้ลอะไรอีกไหมเบิ้ล เอาไหมสองมีอีก 50,000ไม่เอานะ ไอ้สองเราเอง
ตัวแดงนี่
ใส่เบิ้ลแสน
ต่อยเขาแตกกราบนะครับ แต่เขาข้างขวานะครับตัวแดง ตัวดำนี่ข้างซ้ายนะครับที่ถือ
ไหนอ่ะแสนหนึ่งเขียน รวมไปแล้วไง
17 นาที18 นาทีครับ
ใจเบิ้ล ใจเบิ้ล ตรงเมื่อกี้แสนนึงนะอันนี้ไม่มี ครับครับ
จะไปทางไหนเอ้ยแดงเข้าไป แดงนี่กอดหลังเขาผมดันไปครับดำกันไป แดงว่าไดแดงลงไป โอ้จะไปยังไงครับจะไปยังไง ไอ้แดงว่าใดไอ้ดำว่าใด ยังมีขี้มีเยี่ยวเลยนะครับ18 19 นาทีละ แดงกันไป เฮ้ยดำถอยดำถอยดำถอย ดำถอยดำถอย เอ้ยเอ้ย ดำถอยดำถอย แดงต้นมาเฮ้ยแดงตัวมา แดงตัวมาแดงคมไปแดงคมไป ยอมก่อนดำยอมก่อนดำยอมก่อน ดำยอมก่อนดำยอมก่อน ตลาดหุ่นตลาดงัวมาคึกคักกันนะครับ
จะดูการหนังแน่หรอ
เฮ้ยตัวดำถอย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 
ดูการหนังแน่
ราคาไปไกลนะครับราคาลึกละราคาลึกละ ดำถอยนะครับดำถอย ดำย้อมก่อดำย้อมก่อ แดงตัวมาแดงตัวมา แดงเกียร์ไป แดงเกียร์ไป แดงตัวไปแดงตัวไป20 นาทีผ่านครับ20 นาทีผ่าน เฮ้ยดำถอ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 ย แดงเดินบุกเดินอัดไปเลยครับ
51ไปเนี่ย
ถอยทางก็ถอยทางก็
ไปลองเองเนี่ย ไม่เป็นกันนั่งที่50มี2,000
มีอาการหอบเหนื่อยทั้งคู่นะครับหอบเหนื่อยทั้งคู่
40 มา 2,000
โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แดงได้ไม่เดียวแดงได้ไม่เดียว เกียรติไฟดำเกียรติไฟดำแดงได้ไม่เดียวแดงได้ไม่เดียว
เกียร์ ไม่
เกียรติไฟดำเกียรติไฟดำ
มาตาสองนี่ครับ
ยอมนะครับยอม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 
ปีลงลงมา ขวาไปต่อเลยแล้วใจเย็น มาต้องฟัง ออกมา เดี๋ยวมันเหตุกันโซ่
ฝ่ายเขาแตกทั้งคู่นะครับ อ้าวยอมแล้วครับยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว21 นาทีครับ21 นาทีฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะนะครับ ยินดีกับฝ่ายชนะเป็นกำลังใจให้ฝ่ายแพ้นะครับ